ขอสวัสดีน้องๆ เพื่อนๆน้องๆ ชาวคุณธรรมทุกคนนะคะ พวกเราก็กลุ่มเยาวชนจากอัลบั้ม
ใจทวินมุ่งมั่นมาทำความดี เพื่อพ่อหลวงของเราเพื่อชาติไทยของเรานี้กำลังกายที่มีจะสู้ไป แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจถักทอความฝันร่วมกันด้วยพลังจากหัวใจทำความดีกันต่อไปเพื่อความดี เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้นให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย แม้เธอและฉันไม่เคยมี แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อร่วมกันด้วยพลังจากหัวใจ
จะสร้างส่งเสริมให้นักเรียนนะคะมีจิตสำนึกในการมีความกตัญญูโดยเราได้แรงบันดาลใจจากในหลวงของเราต่อ สำหรับสาเหตุที่เรื่องนี้จะเป็นโครงงานหนึ่งที่จะสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนค่ะได้มาหันมาดูแลเอาใจใส่ในตัวท่านทำให้ท่านนี้รู้สึกว่ายังมีคนยังคอย
ก็สำหรับในปีการศึกษา 2550 ที่ผ่านมานะคะ โครงงานของเราก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงหลักการ แล้วก็รูปแบบแก่เยาวชนในชุมชนนั้นๆค่ะ แล้วก็ได้ร่วมอบรมอสมในเทศกาลศิลปะหัตถกรรมประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือของนักเรียนปี 2550 ที่จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งไม่เคย แผ่นดินสยามสยองแผ่นดินสุขสันต์โหดร้าย สิใจและข้า คน ชนไทยถึงวัน พื้นดินด้วยความชอบธรรม เพื่อเรา อนุรักษ์และคอยแก้ไข ยอมแผ่นดินสุขสันต์สับสน ยื้อแย่งกัน ยิ่งโหดร้าย
การนะคะ กลุ่มนี้ชื่อว่ากลุ่มรวมผสมเลยนะคะเหนือผู้ใหญ่ฟังสักเพลงหนึ่งดีไหมคะเขาออกเทปค่ะ เปิดอัลบั้มไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ
เลขาธิการสพฐ เรียนท่านคณะครูอาจารย์ที่เคารพทุกท่านและขอสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวคุณธรรมทุกคนค่ะ แต่ละคนก่อนแล้วกันนะคะว่ามาจากที่ไหนกันบ้าง ค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรโสวะจากโรงเรียนพระวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่
ทรัพย์ใหญ่วิทยาคมจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงอมรรัตน์เสกสายจากโรงเรียนบ้านหนองปรือรัฐราชพัฒนาจังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจันหอมพรฤทธิ์ธร โรงเรียนปากน้ำชุมพรวิทยาจังหวัดชุมพร
สมุทรปราการครับ
สวัสดีครับ ผมนายโชคชนะศิลวัฒน์โรงเรียนมัธยมวัดพระวิเศษมูลนิธิจังหวัดตรังครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุรศักดิ์ป้องสอนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 จังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะ ก็จะเป็นแนวที่ว่าเราจะทำความดีกันต่อๆไปสานต่อต่อไปทำความดีที่พ่อหลวงได้มอบให้เราค่ะเชิญฟังจากน้องบุ๋มค่ะ
จากวันแรกที่เราพบกัน เธอและฉันนั้นมาจากไหน ต่างพรมแดนได้มาร่วมใจ บอกกับใครเราเป็นเพื่อนกัน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ยังมีแต่ความสัมพันธ์ มาร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อสานฝันร่วมทำความดี และแล้วในที่สุดก็พบกับความร่มเย็น คือทำคือสานต่อ ความดีที่พ่อมอบให้ และขอสัญญา ต่อจากนี้ จะทำความดีต่อไปด้วยหัวใจ อยากให้ชาติไทยสงบเย็น แล้วในที่สุดก็พบกับความร่มเย็น คือคำที่เป็นพ่อหลวงของเรา จากวันนี้จะตั้งใจทำดีเพื่อพ่อ เพื่อสานต่อ ความดีที่พ่อมอบให้ และขอสัญญา ต่อจากนี้ จะทำความดีต่อไปด้วยหัวใจ อยากให้ชาติไทยสงบเย็น ด้วยหัวใจ อยากให้ชาติไทย เจริญ
ดร.คุณหญิงกัสมาพร ณ อยุธยาเลขาธิการสพฐ.นะท่านผู้อำนวยการครูบาอาจารย์นะแล้วก็ลูกศิษย์ที่น่ารักทุกคนนะใครรู้ตัวว่าน่ารักขอเสียงสาธุหนึ่งครั้ง ถือว่าน่ารัก รีบรับเด็กให้ทำความดีนะได้มารวมกันอยู่ที่นี้นะเป็นปรากฏการณ์อัศจรรย์ในวันอันเป็นมงคลยิ่งนะเมื่อวานนี้เนี่ยคือวันที่ 9 มิถุนายนเป็นวันที่ฉลองครบครองราชย์ 62 ปีก็เขาก็เลยฉลองด้วยการเปิดอัลบั้มเพลง Tatiyampi ที่ทุกท่านได้เพิ่งฟังไปเมื่อสักครู่นี้ที่โรงเรียนบางบ่อวิทยาคมโดยท่านผู้อำนวยการให้ความอุปถัมภ์อย่างดียิ่ง ขอเสียงปรบมือท่านผู้อำนวยการได้ เด็กที่ได้แต่งเพลงเนี่ยเขาไม่ได้แค่เป็นนักแต่งเพลงแต่ว่าเขาได้ทำความดีมาก่อนตลอดทั้งปีในการทำโครงงานในปี 50 เหมือนกับความดีนั้นเป็นตั๋วผ่านประตู ที่มาเข้าค่ายทำเพลงเพราะว่าเราจะเห็นว่าวัยรุ่นทุกวันนี้เขาจะอินกับเพลงความรักเท่านั้นเอง จะแต่งก็ยากแต่ว่าเขาสามารถแต่งได้แต่เขาไม่ได้แต่งเพลงความรักแต่เขาแต่งให้กับเพลงความดีในระดับที่เขาอินกับความดีเหมือนกับอินกับความรัก เขาทำตรงนี้ได้เพราะว่าเขาได้ทำความดีมาก่อนคือคนที่ไม่ทำความดีมาก่อนเนี่ยจะมาแต่งเพลงให้ความดีก็อาจจะเป็นเหมือนแต่งเป็นอาชีพหรือแต่งคือจ้างไปแต่ว่าอันนี้เขาแต่งจากหัวใจของเขา นะจากการผ่านร้อนผ่าน อัศจรรย์มากคือว่าเราให้โจทย์เขาเพียงคืนเดียว ในคืนเดียวที่ตอนมาอยู่ค่ายระดับประเทศตอนรอบชิงชนะเลิศที่วัดสวนแก้ว นะในคืนเดียวให้พวกเขาแต่ง แล้วเขาก็แต่งได้เมื่อแต่งได้แล้วก็รู้สึกเพราะมากเอ๊ะทำไงดีให้มันกลายเป็นอัลบั้ม อาตมาเองก็เลย หางบมาในส่วนที่เหลือจากที่ได้รับจากศูนย์คุณธรรม นะก็ ตอนแรกนึกว่าจะใช้ไม่เยอะปรากฏว่า 140,000 กว่าบาทอาจารย์ก็เลยเอาเงินทำบุญลงขันไปให้ 5,000 แล้วบอกที่เหลือหนูจัดการกันเองก็ได้ทางท่านผู้อำนวยการกับโรงเรียนช่วยมากก็ทำให้มีตัวแทนที่เรียกว่าเป็นนักร้องสำคัญเนี่ยมาก็ยังเสียดายคนอื่นๆแล้วก็อยากให้เป็นแรงบันดาลใจกับคนอื่นๆด้วยคือสังเกตว่าเพลงของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพลงหรอกแต่ว่ามันมุ่งไปสู่การทำความดีมันให้แรงบันดาลใจแล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่ทำความดีทั่วประเทศโดยที่วัยรุ่นเป็นคนแต่งไปถึงวัยรุ่นด้วยกันอันนี้ก็ถือว่าเพลงวัยรุ่นที่เป็นเรื่องความดีเนี่ยเกิดขึ้นมาได้จริงเนี่ยมันจะเหนี่ยวนำให้ค่ายเพลงอื่นซึ่งแต่งแต่เพลงเรื่องความรักแล้วก็ทำให้เยาวชนเสียหายไปมากมาย ถูกเหนี่ยวนำให้กลับมาหาความดีมากขึ้นซึ่งมีความเชื่อเช่นนั้น อันนี้ก็หวังว่าผู้ใหญ่ใจดีจะช่วยสนับสนุนกันต่อไปและส่วนเด็กๆลูกหลานทุกคนที่ทำความดีอย่างต่อเนื่องนะพระอาจารย์อยากให้เราภูมิใจว่าเราได้ถึงคุณธรรมสำคัญที่สูงส่งมากคือความเพียรอันบริสุทธิ์ ที่พระองค์ท่านรับสั่งมานานแล้วแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจแต่พวกเราทุกคนได้เข้าใจแล้วก็สัมผัสมันด้วยหัวใจของพวกเราทุกคนก็ขอให้ความดีงามนี้จงนำพาให้ทุกคนนั้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นสืบไปทุกท่านทุกคนเทอญ ก็ต้องขออนุโมทนาทางหญิงกัสมาและทางดร.ประเสริฐพรพิเศษที่ทำให้วันนี้เป็นวันที่พิเศษสำหรับทุกๆคนจริงๆขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วย ที่ดินมาแปลงเนื้อที่เราท้าทายก็คือว่าทำนองก็แต่งใหม่เขาจะได้ไม่ว่าเราก็เลยทำให้เกิดสิ่งที่ตามมา
เอาเป็นอะไร
มีเด็กแต่งทำนองเอง
เอาเด็กนี้จะมีชื่อเสียงต่อไปในอนาคตนะทั้งทีมอ่ะแต่รู้สึกมีพรสวรรค์ เอาเดี๋ยวต้องช่วยกันคิดต่อว่าจะทำยังไง
ค่ะ
เอาเท่าที่มีก่อน
เราก็จึงตรงเข้า